แล้ววันที่ สิบหก สิงหาคมนี้แล้วนะคะ ที่คนไทยทั้งประเทศจะได้เห็นคลื่นมหาชนที่มาร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่นะคะ ซึ่งแต่ละจังหวัดเนี่ยเตรียมตัวเตรียมพร้อมสำหรับร่างกายและจิตใจ ที่จะร่วมในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เช่นเดียวกับที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ ที่เขามีการเตรียมความพร้อมและเตรียมร่วมกิจกรรมนี้เช่นเดียวกันไปติดตามจากรายงานค่ะ
หลังจากปล่อยขบวนรถจักรยานออกจากสนามหน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกิจกรรมและเคลื่อนตามถนนสายหลักในเขตเทศบาลนครขอนแก่นแล้ว จากนั้นจะเคลื่อนขบวนต่อผ่านบึงแก่นนครมุ่งสู่บึงทุ่งสร้างซึ่งเป็นจุดพักจุดที่สองซึ่งจุดนี้จะมีกิจกรรมปลูกต้นคูณต้นไม้ประจำจังหวัดขอนแก่นและกิจกรรมแอโรบิกครอบครัวก่อนเดินทางมุ่งสู่ศาลากลางจังหวัดขอนแก่นเป็นจุดสิ้นสุด
เทศบาลนครขอนแก่นในฐานะหน่วยงานหนึ่งที่ร่วมในการดำเนินการจัดกิจกรรมอันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ เราก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนในการเตรียมสถานที่ที่พี่น้องประชาชนที่จะปั่นจักรยานมาร่วมทำกิจกรรมก็คือการปลูกต้นคูณ ต้นไม้สัญลักษณ์เมืองขอนแก่นจำนวน หนึ่งพัน ต้น แล้วก็ยังมีส่วนในการของการสนับสนุนการทำสถานที่ที่ศาลากลาง แล้วก็ให้ความอนุเคราะห์เรื่องรถห้องน้ำของเทศบาล เพื่อประชาชนเกิดความสะดวก แต่สำคัญกว่านั้นก็คือการแจ้งข่าวบอกพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครขอนแก่น ว่าเรามาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีปั่นเพื่อแม่ร่วมกัน ก็จะมีพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครนครเนี่ยมาร่วมเป็นจำนวนมาก
กิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยเปิดโอกาสให้ประสบนิกรทั่วประเทศร่วมกิจกรรมซึ่งจังหวัดขอนแก่นได้มีการประชาสัมพันธ์โดยติดตั้งพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารจำนวน หก จุดพร้อมประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อวิทยุและโทรทัศน์สังกัดสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นเพื่อเชิญชวนให้ชาวขอนแก่นร่วมกิจกรรมอย่างทั่วถึง
ส่วนของการประชาสัมพันธ์นี่ สื่อวิทยุและก็โทรทัศน์ของเราในพื้นที่รวมทั้ง สื่อมวลชนนะฮะเช่นเคเบิลทีวีแล้วก็สื่อท้องถิ่นต่างๆนี่ก็ได้ช่วยสนับสนุนในเรื่องของการเผยแพร่สปอตวิทยุแล้วก็โทรทัศน์ให้ประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับได้เข้ามามีส่วนร่วมในส่วนของทีมจักรยานของสำนักประชาสัมพันธ์เขตหนึ่งขอนแก่นนี้ก็ได้มีการเตรียมทีมแล้วก็สมัครเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็มีการฝึกซ้อมร่วมกับทางจังหวัดครับก็หวังว่า การประชาสัมพันธ์ในครั้งนี้ นอกเหนือจากผู้ที่เข้าสมัครแล้วเนี่ยนะครับ ในวันที่จัดกิจกรรมทั่วประเทศเนี่ย พี่น้องประชาชนทั้งครอบครัว ที่มีรถจักรยานนี้ก็สามารถที่จะเข้าร่วมแข่งขันในครั้งนี้ได้ครับ
สำหรับการเตรียมความพร้อมก่อนการเข้าร่วมกิจกรรม คณะผู้จัดงานแนะนำว่าให้เตรียมร่างกายโดยการฝึกซ้อมในระยะทางที่ใกล้เคียงกับระยะทางร่วมขบวน รับประทานอาหารก่อนอย่างน้อยสองชั่วโมง พักผ่อนให้เพียงพอและอบอุ่นร่างกายก่อนเข้าร่วมกิจกรรม ที่ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการส่งเสริมสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงอีกด้วย ปกรณ์จินันทุยาถ่ายภาพ เนชนกชัยคำ ทีมข่าว เอ็น บี ที ขอนแก่น รายงาน